เซฟแลีวเซฟอีกเซฟแด้วเซฟอีกมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อเ่บท่านไหนได้ไหนติปกกาทัยเมื่อเนี่ยเขาต้องท่านเอยเมื่อแลี่ยอ่เพราะราบผ่นมันเป็นยังมันจึงแพ้ด้เน่ยตัวใเอ้ยช่างเียวต่กุยดู้เด่นเฮจายีบอานี้มันยิงแค้มยิงแควให้ท่านผู้สมมงเนี่เออเอเดนมันเฮจได้บไอเดนเฮจบเอเดนเฮน้าจา ไ้เยไม่รัากจานนักพริกตั้งแต่ั้ยฮักักเบิ้งหักจวดมันดีโอ้หโถเฮ้ยบ้านดาบป้านลาบางรจันหลวบที่หนองนมันนี่เลยนมน้ำแชเนลวาสันวาซานลุยเลย บ่ไปเออไม่ตู่บ่ไปจังไ่เปิดไปเบิร์ดคืนเปิดไปเบิร์ดคืนมันสิตู่โปรไปแต่ว่ามันเลื่อนเนี่ยเออเปิดได้เวลาเปิดบ้างเจอมันกระโรไปตัวตีเออมันโทรไปตัวตีผัวแดนสกีเมียนบอกกีเบิองนั้นเบิองนี้แม่นเปิดอยู่หันมันเป็นใจสั่นบอกกีเออแม่ว่าแม่ว่าเฮาบ่ได้มีไปไหนไนไหนมันพีดมันจะไปหม่แหละเออเออแม่ว่าเฮาบอกโปรด้โตูแล้วมันก็ไปตัวตีเออสกีสกีนะมั้ยความในใจเสียงในหัวมันอย่างไรไว้ห้าบีบจั้งจิเนาะเออ โบดิโต้ปีละวันนี้มีเป็นตับตัวเออมือนีมือนี้มากกนรซีคนเนาะพี่น้องซีมาหาสีมาขออ่านพรโทรศัพท์ก็หวยตุยว่าเราเสียหายพรบอกพี่น้องเออสีพรในแซเม้นยูรักเซาซีบ้านบ้านซ่อนผาเมืองสนามสมบูรณ์ดื้อพี่น้องเขาอันนี้กำลังสีหอดเออหอดพี่น้องหอดแป่หาอันเล่าก้ใกายยู่บ้านเข้ามาประมาณเกือบ เท่าไรวะหอสามสิบกิโลประมาณนั like anyway. ้นนอนสามสิบกิโลนอนพี่น้องเนาะใส่แว่นตาควอนเบรนท์พูพี่น้องเอาสีผ้าชาเมไปเบิ่งแต่กกะยากูคือกันว่าเป็นยังคนบ้านเฮาเข้ามาใส่ใส่โทรศัพท์ดุนที่มาจากไทยไลน์พี่น้องเดี๋ยวสิไปถามเจ้าของหานก็คือร้านยีเม่เลยตุยเนาะเฮากะยากูเหตุผลว่าเป็นยังเขาคืออยากใส่ของไทยได้เอท่ากี่เดบบพอเนาะเท่ากี่เดบบพอนเนาะเงินเดือนดิสเตตเมนเงินเดือนคือแมนที่จริงแล้วเหาควรสิแบบว่าเ เกดคลิปอันให้ท่านผูส้สมเลยเบิ้งในไรเขาจะบโนใจร้ายเลยว่าคนเล่าคนบานเฮ้านะคนเล่านี่เข้ามาใส่โทรศัพท์หี่หอยัง,ออยงดุ่นยัง,ออยงเขาฮิตแบบไรจีสีฮนนัเนาะเขากลมาสรุปน้ำหานเจ๊ตุยเพลินเออตุยนี่เป็นดุเอยดุน้องกบเฮาเดิอเป็นเอยเป็นน้อ,อยยูต้องกนนัแนแต่นอน ตะกี้พี่ไปเฮียนอยู่ในเมืองก็ไปยุ่งเงินเท่าไรพี่น้องเงินทารัวเงินนําถ่วมดูดูหันทำนนี้เพิ่นมีขอบมีขั้วอะไรพิ่นก็นมาตัางหาาาาันขายโทรศัพท์อยู่นี่เป็นธุรกิจขอบขั้วมองมันแจ้งใี้บอกก็แจ้งอยู่ได้ขวัยเพ็รม,มุมมุมที่ว่ามันเขากว่านี้แหละขันอยดูจับปั๊บซีให้คอยเราบอก กิดการงามได้งามได้ขอดปั๊บแสงเพราะว่าน้อมแนมเหมือนเอากล่องเลยตาดำข่ยลุงข่อยขึ้นว่ากล่องข่อยเนาะเพิ่นก็ได้มาเบิ่งว่าเป็นอีซ่างคือพอเป็นจังสีจังสันข่อยว่าข่อยโบจักข่อยโบจักเฮดขอยทายเลยเห็นบอก F4 ว่ามันอีหยังหนาคือเป็นกระปูดนาคือมีฝามีหยังที่จริงแล้วหันมันเป็นน้ำกล่องกล่องมันแจงกล่องมันคมสัตว์มันแบบว่าจับแบบซิวฝายหยังเลยข่อยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ไปเพิ่งเนี่ยแม่นเพิ่นสิเอาดุนถือดุนแพงเอาดุนแพงไรเขาบ้าห้ยเพิ่งดาวเด้อเพิ่นโด่งไปก่อนเจ้าอะไรพี่น้องเพิ่นบ่ได้ถามเจ้าไรเพิ่นอยากได้แฮงเพิ่นโซ่ไปโซ่เทสอบ้านาะพี่น้องเนาะเออมื้อนี้เฮากะใส่เสื้อที่ FC ให้เด้อพี่น้องเด้อ FC จากกรุงเทพมหานครเพิ่นให้แต่ลุนๆใส่หลายเทื่อแล้วแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเขีนเด็กเขียนว่านอมแหนมเสียแนวนี่ก็เป็นทุ่งไทยลาวนี่เป็นทุ่งไทยลาวอยู่ร่ม เขอบคุณหลายๆเด้อให้เพื่อนทิ <pod> ้ๆเพลงด้วยๆน้องคุนให้สปอนเซอร์เสียฮาวส่อน้องเมีมาซนมึงสียางไปหาเราอนพี่น้อมเออฮาก็หออเรียรเลยฮะาโทรศัพท์เอาไปใช้เวิดแหละอยู่รางบ้านวะเป็นเจ้าไหนท่านวดรังบ้าน ถนนเดียใหญ่ใครแน่เดี๋ยวว่าตาอุ้ยไม่ยี่ยงนี่ฮะตัวยี่ยงนี่เฮ้ยเก๋จะว่าเบิ่องมูนี่ไปดี่กล่องเนี่ยพอยืนเห้ไอันนันต้าตาสมตาบ้านเนี่ยตาสมตาบ้านเฮ็นใจไรอุ้อ้ยอุ้อุขั้นเขียวเบิ่องขวดชี้ย่างไปฝุ่นก้อนย่างมะล่างบ้านก้อนพี่น้อง ใช่เฮ้ยยังเนี่ยหนึ่ตัวโคกิใส่ปูแคบหมูโคกญี่ปุ่นแคบหมูแคบหมีเจตุยถัดวเจีมูให้กินเนาะพี่น้องเนาะอย่างนี้เลยีทอดี้น่ตีนเนาะเจ๊ตุยกระิถั่วเจี๊เอาเาไมู้ีจะซ้อมไหนเสื้องามใสอรตู้เลือดเนาะก็จีเซียีพี่้องผูว เปลือกแบบเปลือกแบบไม่งไงดูไม่เวียดกระปุก<ส>อันนั้นอ่ะน้าตาลยิ่งถึงยิ่งหวานไปกระปุกอ่ะบักหน้ายิ่งอยู่ในตูน้ใช่ไหมเฮ้เร็กมาไหนไปสิมาอยู่นี่เดี๋ยวมารเรียกอ,อยู่นี่แหละเ<อ>ด็กเอ้ยน,นี่พี่โนโอ้องกระปุกน้ำตาลปุกอันนั้นแม่ตอนนั้นห้ามาจื้อไหลบัวว้าวห้ามาหันห้าพากันมาเก็บอันนามามาเอาน้องใหม่พี่น้อง แต้หลายปีแล้วนะเนียกกับพูดจืดแล้วแล้วเนี่ยมหันขีใส่เสือสีฟ้ามาแต่ไปการแล้เนี่ยมขีนะขีรถดินของเด็กหน่อยนะขีรถไทยเด็กหน่อยในการเล่นดินน้ำมูลนี่เนาะพี่น้องนอดินผู้เดียวอยู่นี่ในการเดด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 หาสิไปเบิ้งว่ามันมีบ่อโนมัเนาะเลี้ยงยางไปเบิ้งน้องกันว่ามันมีบ่อพี่น้องโอ้ยบ้าแต่อยาว่าเบิ้งขอสิเบิรงเซ็กองแจงอยู่ละแจงอยู่เนาะพี่น้องเนาะไป่จะขืดเปรงว่าโบเจ กล้องเออตะลามแล้วบัแวบกกงแล้วคือว่ากล้องเราบโบจงพี่หนอกแริ่มือนะฮะหลังจากที่ว่าเฮาไปเอาหน่อไม้ฮะแล้วเฮาก็มากินเขาอยู่เที่ย่างในเดยพี่น้องบบจะจื้อบอกตะกี่หันมันกับโบโบไร่แยนปนั๊นี้อันนี้มันมว่าตุดยเล้วแล้วแหยเขามาทางเนาะแล้วก็ทางอีกนี่จะสีหนาะพี่น้องเว้นตาน้องนี้มันก็เห็นแต่ตัวนี้อันหนึ่งที่มันเป็นแวนไซหันมันบ่เห็นพี่น้องเยจังว่า ใช่ตัวนี้เลยผมซื้อแบบหนายตะมุตะมี่บ่้ด้วาจะอะไรมีอยู่บ่หวานแนวใหม่คอยนี้ว่าบ่มี่เขาเอาไปดบ่จักพี่น้องนี่อุ้ยมีอยู่พี่น้องนี่ดีอุ้ยเลอยู่ไรมีอยู่มีอยูท่าเหมือตุยเดียวออกอะไรป้อมือหนาห้ามาเอาอะไรไปทลายหัวเอาโอ้นี่ไรเป็นทลายหัวอะไรนี่พี่น้องป้าแต่สะอ่อนเนาะ ไอโน่ไหมวาไงไรส่วนเออตารางมาหมาเกัาเมื่อีเก่งพี่้งของมาเก่งน้อยเนะเออบ่าเบอโตนีบ่มีเนาะ ตัวน,นี้บ่หีแต่ว่าตออัวน,นั้นมีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเนี้ยแบบพระแบบเนี้ยบ่เห็นดหรเห็นแต่ต้นนั้นต้นเดียวแต่ว่าสิเอาออกกะบ่คั่นพวกเพิ่นบ่แกงแมวกับเสียวอโอ,อนะไปถามเขาก่อนทั้งน้ำงเรานี่อยู่ทางขางดินเนาะมันก็สิเป็นหนองพี่น้องเอ้ยคนมาซืืออยู่นี่นหลายไรดินหันหย่อนหย่อนเนี้มันอุดมสมบูรณ์เฮี้ยงอันนี้เป็นนองนะจ๊ะ น้องแล้วก็มีปลาอุลมสมบูรณ์เปินอยาขอกินกระไรได้ไหมแต่ว่าจนดินทั้งขางกันเนี่ยพี่น้องดองน้องใหญ่แห้งโอ้ปลาบองหันดึงดึงเนี่ยถ้าโอ้อนเนาะพี่น้องเนาะงขันเท่ามีอันนี้คักเลยเนี่ยมาโอ้ยเดือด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 น้ายางมาผีปุ๊กจ้ะเนี่ยต้อสิาา้อ้ายางมาผีมา ยาสมิกกระหอบแล้วมันแดดพี่น้องโก็เอียงโก็มาพีกบล่าเมียนตะบ,บ้าพี่น้องโก็มาพีกบ่าโบเมนบ่เมนโก็มาผีเคยโก็มาพีโบเมนเนี่ยนี้แล้วพี่น้องเด้อพักเอียงมาไปกระลื้อมัเดอร์ไว้พี่น้องไปพักข้าวกินน้ำเอียงวะคิวค้วๆอ่ะนะมันคิวค้วๆอ่ะนะพักเอียงพี่น้อง ใช่จากับข้อมิ้นเห็นน้องเนมอ่านเนี่ยเลยพักกับศีเอกบอมินพูดหน่ะอ่านกันป่ะอันนี้ก็เป็นเพื่อนของเอื้อตุ้ยกับไอ้ไนยเนาะร้านยูเมทีิบาเพื่อนในเหตุสางน้ำกันเนาะเส่งว่าโอ้ยสัวเพื่อนสีมาอะไรเหรอเนี่ยกับบอมินโคงคอยอะไรพี่น้องเลยขอข้เมียเพื่อนน่ะก็ถือว่าโอเคแล้วเราก็คอยเหตุไปเนาะเป็นบอลเดียวแล้วก็คอยเหตุคอยสางไฟเสีอ มัดสองส então, á, à, ันคือมัดสองสันจริงหรม่าเข้ามาตอนนั้นมันบัทบันไดมีเลยมาตอนนั้นเตะหลายปีเลยไปย่างไปเบืองเขาใหอ่จะเบ้องนอกใหม่อยู่หันมาง่ายๆวงเล่วทเามือตนอุ้ยเป็นตะอ่าวเลยเนาะเตะย่างไปเบิ่งเนี่ยเราตำสมถอดมูหันพร้อมเออจะจี้องหนามบ่กเลยเวกนต เออบ้าแม่น mm. hmm. ่รอยจังเอ็โอาดหน่้อจอืมอืมขาีอะไ่มเตมลยแล้าง้มตั้งไม่กินเนาะเียบเนาะอ่ะไปืมแหวนต่ำไม่กินเด้อหนพี่น้องเขียบมูจจุ๊วะแเบ่ตัวพอดีอะแดดก็จะหมูค่ะ เดี ừ, ยบดอยแล้วพี่น้องนี้ตามขปุ่นค่ะไปกนตามตุกมตาตุกบ่เออเอาโต๊ไปบอสด้ยสิเอาสาไปาทนไหนวะจำบายาอยู่ฮะใสู่้ใสู่ตูปููนนเนาอเคยางอาสามตัวไหนเน่กี่มะห้างขึ้นบางหนังตัวไหนอืม มีเดรวดท่านนีนแต่ว่าข่อยขีตอนนั้นข่อยมาหลายปีข่อยก็ขีเนาะสมัยเหตุการณ์อยู่เนาะพี่น้องทํางานรักการเลกจสมัยอยู่ในของการกามะขีใสเออเดียวไปห้องแา้ว้าเป็นไปปูน้องกันง่นคือกับกับหกยืนนอนหย่อนมันมันมีหมองไหว้เรื่องเนาะมันโมฮันเดะเอาพี่น้อเดะเราเห็ดเป็นลงรูนั่นต มแม่ถ้าแังศิกิแม่แล้วมาพีเขามากินยูตูพี่แม่ยูทียงพี่พาาพกินยูไซก็บอบสแสทอกินอยู่ทียงแนมสีบอกเลยแนมสีบอกเลยว่าสาร ไม่ยังเซฟเดวเซฟอีกเซฟเดวเซฟอีกมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อแนวเซฟเด้อเจ้าหน้ยหากินพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะถ่ายมาเบอร์สุขคนอยู่เพราะว่าเนี่ยตังซุปตัมซุปบ้านเดี๋ยอนี่เด๋อเตี๋ยตังข้าวปุ้นก็เกี่ยวมั้งอือหึเขากลัสิ่งก่อนนะแบบ ใจเนี้ยบใจเอ้ยช่างนี้ยแต่สมตาบ้านอย่าได้ใส่กล่องอย่าได้ตอนมาอ่างนึงงด้วยงานเอาแค่สุดที่พอซื้อไปเออซื้อไปคนกินนี่แต่เศษๆพี่น้องนี่ไข่อุ้ยของมาแค่อย่างไข่ยืมไข่ตุ้มแต่ว่ายืมๆไข่ตุ้มเมนูเท้าวันเฉลิมเนี้ยเท้าวันเฉลิมบอกนี่นางวันเฉลิมม้วนเบงยำได้กับม้วนได้พี่น้องนางวันเฉลิมเออไปฮะแค่ลำยอง มาทเล็ดม่ทเล็กอม่พีู่ยเจ้าเสีเอาใส่กับเป๋าที่พอเอากินด้จอัอกระเป๋าเ่าเออมันอยากเสืองไหวไห้เย่อเร้านเนี่ยอือ่บัวลายจะดินกลองบัวลายอาโมจะเดกไหนบเอเข้ามาเนี่ตีด๋กินข้าวแล้วะบลกเมื่อี่ได้ตูน้องเป็นบ่าวอันนี้ค่ะ อืมมีก็เห็นแต่น้อยผู้ใดนี่พี่น้องจะเป็นมาอย่างนั่งดีๆที่พ่อนั่งดีๆพ่อดีๆที่พ่อจะง่ายๆไอ้เนี่บุกินบอกจังไห้ตัวใหญ่น่ะบอกมาๆพี่น้องตามข้าวปุ๋นตามซุกเนาะสีสันขนาดน้อยเนี่ยยูได้ยังไข่ก่อนมือนันอยู่อืเอาไทยไทยแม่ก็ไทยสาวไป ทำไมก็แซ่บๆจใจให้ใจดเออเอาเบื้งหนาตัวเองเออากลตุ้ยจังเฮ้ยใจใจเยบนี้อ้ายิม้มแก้ยิงแค้วยิ้มแค้วให้ท่านผู้ส้มมงแนี่เออเอเดนมันเห็นจจได้บกเอเดนมันเห็นะจด้เห็นน้ามเห็นนากบเอเดนม่งเห็นเอเดนเห็นหน้าใอ้าในหูมาเลยเออแต่คนยังน้อยไปกินเขาอยู่นะยังไงเจ้าเอง๊ยะเห็นเขากระชหูไปตีนไปฟ้าประเทศคนเอวแม่พวกกเฮ็ดขางไปบางคนะตัวใหคหนา เขาบอกกินกินองยก่ากไม่้รู้หน้าพี่นองมา่ทำข้าวปุ้นกินเบอร์ดเมนทั่วการมายามร้านเนาะโอ๊ตเต็มนปหมดเลยเเขาแก่นัจับปูใส่กระโร์แม่พี่หน้องต่มนีกนีอยแอปอ้นอกอนก้อนนอยตุ้ยเจะเกือบเองมาเมาไปเเอาใครให้ดุแน่ตัวย ดีเด้แหละเขากินได้ไข่ต้มปกติกินตำพ่อฝนไข่ไม่มียังต้อนต้อนมกพริกต้มกับต้มเบอรไม่ไม่ไ้ปี้ยังต้อนมพริกอ่ะเหรออันนี้อันนี่เอาพี่ตันี้่ไปนเนม่ะจะตันไม่คุไว่าใส่ซอนเป็นปกติหรือเอาตันไม่ใช่มสีแซมมือเจ้าเบื่อหนามันหากินแต่งกระเป่าหลุ เดี๋ยวเดีนี้ง่ายนี่มาสูตรได้เออสอบใช่เนาะายเรดีใจบอสสีไลคือามาอีกเลยหวก็ดีใจเลยเนาะสีไล้จังไงเขาโบท่านไหนหาบ้าสีหายเจ้าตีตือบตีบบท่านไหนไล่ได้ตีกูกรหาเมื่อเนี่เขาต้องาอนุบาิก่อนมาตีเ้ยคนเมื่อแล้วพงอเราทราบผ่านมันเป็นยางมันจึงแพ้ ใส่กระปุกจะใส่จักปีล่ะตัวเดือดเพริ่มก้อนม้วกก้อนมั่วนแบบของมันเดือดมั่วนลดียวบ่แบบว่ามันมันเคลียร์มังเถือะแบบว่าห้าบอดดีบีบแล้วมันไปเลยนะตุยมันไปอย่างความจำมันความจำมันก็อันเออแบบว่าห้าห้าบได้โทษอลไรห้าบีบมันไมกับไม่กับท่านโทษของพายมันกับโทษไปไงล้วนแบบนั้นเปเลี่ยนนะจ้อบ่แม่นจะอยากไรไม่จะขึ้นไปเองบ่ก็แล้วแต่บ่ว่าอยากไรไม่หรอกคืนว่านมเนี่ยว่ามันหลายปีแล้วจักปี ซ<ว>ีปีคือปีเขาอซีปีจะใส่รุ่นยังแต่นมน้มแต่นมแน้มมันเริิมเพจยูทูบผุนแน่นอนอม่นุี่ยังรุ่นนู่น,นอ,อีเมลสายแซมซูมแซมซูมแซมซูม อยู่อยูเมืองนอกเพิ่นว่าอีหยังแซมซุมได้อยู่เมืองนอกเนาะอยู่บ้านเฮานี่เอิ้นซังซุมแําซุมบัดอยู่เมืองนอกแท้เขาบ่ได้เอิ้นซําซุมได้เขเอื่อนแซมซุมแซมซุมแม่นบ่พี่น้องแซมซุมแม่นบ่เนาะอยู่อยู่ต่างประเทศเขาเจาว่าโอ้ยๆกส์กี้เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่สมาตูดมื้อนี้น้องกี้พักเมียกเด้อพี่น้องเด้อเอาเพิ่นมาตูดน้ำเนาะ ตรวดมาตูดไกลถึงรักษาศีเขาขาบหนึ่งเป็นจังไรไปงานใหม่เหตุเหลียงงานไม่โอเคอยู่บ่โอเคดีอยู่เนาะก้าวอายุ่จังเหมืออสีออกหาเดือนโอ้ตัางเป่าไปหาเดือนแ้วสิไปไซต์ตัทำาัไทยเออสีได้ฝากเอฟีละบาทนี้ไปทำงานไทยโอเคฝากแนเดอร์พี่น้องแนะน้ำแน่จะยังจะยังมีการพัฒนาเออโอเคเห็นดีน้ำ เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่กินขา้าวแล้วสิผ้าพี่น้องไปเบิ่งโทรศัพท์ว่าอันบ้านเฮาเห็นส่วนร้ายเขามากใส่ยี่ห้อยังเนาะหลุดยังส่วนร้ายเนาะพี่น้องอนเน,นเาะ<ม>ว่า,วาสัานซาจะสิผ้าะแม่ไปเบิ่งว่าเป็นเจไายเนาะว่าลุนได้ยังเนาะงง,งกบบเกินพัดบาทเลยบ่แม่เลวแต่มีอยู่บ้มีใหบตัวเองแต่บ้านผ่ดนี่ตู้ยู่นะแม่ค่ะ ก็ผ่านบาเไปเพเราเองซุงฮีโรอันนี้บไปซุ่มพีโรซุงฮีโรเอาข้ากับจังตาดขาดจักดูให้เนากับทูอาดโตมะโบแตก่ะนะลุ้นโต๊ะโบแตกเอาอย่าไรลุนโต๊ะโบแตกลุ้นโต๊ะโบแตกเจมอมโฆษณามาไหมเออเนี่ยเขาจังไปเบิ้งเนาะพี่น้องนอเนี่ยนะก็รองดีเบิ้งมันแตก่อยจงไิต้งนั่ี่ตรงนไว่ะ้อหมอใจยกน อพี่น้องพากันกินเลเอ้ออะ้รก็เส่บเส,ยบ,เสยบนอะตมอํมก็สิมีอีเม์ไปนวนเฮีดตำมขอบปุ้นเก็บตุกบ้กันเฮียตาัารวมซุกนอะพี่น้องนอะสิพากันเบิงโทรศัพท์ให้เพิพ่นตีบาทนี้เออเงียเอาอะวพ่จ้าคลิปตัวนี้เฮ้ยเง้ยาแล้วเยงาวน้าใหญ่แว่นเนียวบาเงียเาน้าใหญ่แว่นแบบเงีเพิ่นจังใดเพิ่นเดือกแล้วบ่เงงยแล้วก็นังเบิ่งอย เมื่อยพี่น้องเอ้ยตุยนักตนนักตัวกินจะเบิ้งตี้เนี่มันแหนีนอยู่นี่มันดูบ่อไรนี่เออมันใส่เลยนี่ค่อยปรับเลยค่อยว่าใสมันบริเลตัวโกโบซี่ข่อยหันเหละใสอยู่บัดเขาโทรศัพท์พูนเนี่เอามันมันบ่อใสมันเห็นเบิร์ตทุกมุมหม้อมันเห็นเบิร์ตทุกมุมเนาะน้องพี่น้องเนาะลูกก็บ่อไรนี่โอเคเอาข่อยเลย เอฟซีว่าคือจอยเท้เพื่อนว่าคุณบอกเจ้าคันจอยคอยสิว่าให้เจ้าฟังกันยังว่าเท่าราดฟันนี่นะน้ำมันตอบนอกพี่น้องนอกบวานว่าคือแหนมพลอยเปลี่ยนไปคอมเมนต์แหนมเหมือนคนขาดสารอาหารเลยระวังสิว่าไม่ซ่ายตงว่ามันมันโบเมนเด้อพี่น้องเด้อดัดฟันนอกพี่น้องนอกมันก็เลยแบบว่าจอยรุ่งเลอย่าง อันอยูเข้ากับเซาฮอกเซจิตเดี๋ยวมันกับสิตุยคือแบบตอนอยังหน่อยมันกับบนตุยได้เว้ยเ้ยตุยคือตอนข่อยกินยาดีตาเลยไ่อยากข่อยตุยแบบนั้นเฮ้ยหาซิมโล <c oughs> ตอนนั้นแม่หาซิมกิโลอะไรผี่น้องไรเนาะใชว่าข่อยซิไปรัดฟันดีบ่อสนิทานามันหน่อยโลกนี่ออไหลอยูซ้ำเดือนเดกเลยไหลอยู่เพราะว่าเขากินยาเนาะจะซิไปร้านมันเป็นจะไหนจะว้าเรื่อะอยู่รังรัดฟันเลยข่อยอยากร้านย้อนว่าข่อยอยากหายเขีวข่อยมันเพี่ยงข่อยเอาแขีวบึงแง่ออกเอฟซีว่าจังไรเป็นตาเอาออกอยู่บ่กี้ จะสิไปเอาหนอนใหม่บ่ไปไปไปยางไปเอาไปเพิ่งข้าวหนอนใหม่ก่อนพี่น้องผู้ดีแตะเมื่อสิตบหนอนใหม่เท็ดนมกไปเออไปอยางมาเบิ่อกี่เอาออกไรบ่สพอสิปาดออกไรบ่อ,อือฮะสกกีส่สวงนี้ไปทำงานด่านเสริมสวยเรากะข้าขืนได้พี่นอ้อง <N> น้าเราไซขืนบันีนซเวซเวีย์เซวแววก็ไปทํางานด่านอาหารอยู่รังหอบางคือการกานาไซขืนเพราะว่าเพิ่นบริออกแดดไล่เซวียวว่าเพราะว่าปกติอยู่เขือนเพิ่นลำแต่หน้าเนาะเพิ่นอยู่อันนั้นเลย ออโอ้ยเขียดอจ้าเห็นไหมมากมากม,ามาพี่น้อผกนออย่างอยางอางน,องอนดินเขาขนาเดยมนทานทิ้นบนี้เขาอ,อินยสผ้าผูกจับมาเอาลองหม่มามาหาหลักอหมอยู่ดังบ้านเขา<ม>แต่ว่าบอกเข้าแต่ไหเลยไปเอาตักนปาดเอาตนอ่อนบอ,นอ,อนบอเอาจำดอกมันเกไม่เยปแน่นน้อโอ้ยมีอไเ้ เจ้าเห็ดบ่เป็นอันดีฮักฮักเบิ้งฮักจวดอันดีอู้ยเอี้ยงนี่หมอดหมอดมันหัวพี่อะพี่อะทีเพราะมันลงอันดีอันดีพี่นหัเพียอะจะเห็นอยู่ว่าเพียอันนี้เลยมันเป็นเพราะขาวขาวคือปวกนี่เนาะน่ะเพี่อแบบมันลงมาใหม่ต่ว่าเท่าหลางมันก็ออกปกติเนาะอ่อนอยู่นี่เด็กกี่อันเด็กก็อ่อนอ่อนอยู่พี่ออกนี่นีอาเอาใส่เบิ่อเราบอกเอหัว เอาไล่ตือได้เหว่มาแล้วเสียไปมูฮักลวนฮักเบิ้งกวักฮักเบื้องตัวนี้ยาวเป็นาจับลงลุ่มน่้อยหนึ่งหลุดหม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 ด่นจับลงลุมหลุดเออเออเออบอบอบอลงลุมหลุลงลุมเอาึ้นมาลงลกว่าหระบอนี่นะเออเสียเสียสะเหมดะยู่มองนี้ไหมพูนูนป้านโถเฮ้ยป้านดาบป้านลาบังละจันลวนพี่น้องน้องมาตนนี้เลยบกก เป็นเกแกหรอเ่าเกรเเกะไเนาะอ๋อทังรังเน่อ๋อโอันเดีทังงรังหันเกอหันหันหันโนง่ายหันอันนี้หเห็นบ่าขางบหนมีเนาเออจับลงบแมนอ่าลงจับลงเอาลงเอาลงเอาลงจับลงเบืงฮักเออมะกินออ้โกีมันก็สุดหลวด้รนี่พี่น้องได้จะเบื่ง บางละจันบางละจันบางละจันอุ้ยคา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 หลายสองสามสามหัวเนาะพ่อบอกบอกพ่อเนาะเขายังสีคอนออกมันยังสีมันสีน้อยเดียวเนาะใส่มีอยู่บ่แม่แกแกแถวนี้แด่มันอยู่แถวนี้เด่บ่ได้บ่ได้แกแกเด้แกมันบ่แสียบบ่เดยมันแกมบ่เลยเป็นใหม่เลยมันสีบ่แสียบจีว่ะใช่ใช่ เนี่นบอกฮักโหลดฮักโหลดใช่มันแกหรอพะจักแกแล้วเป็นใครเนี่ยเกี้ยวอุ่มทุมอยู่แต่ซนีโบ่ฮักเบื้องหันแม่ตัวน่ะที่ซ้าตัวเออมันสอนกันฮักโหลดแม่แม่ฮักโหลดนะเออตัวนี้ยังไงเงโอ้โหนี่มันสอนกันเห็ดอันตันอยู่เนาะพี่เนาะ ขาสุดน te ังกรมก็เอาเฮ้ยบอ่สุดนัาตังแกงเนาตุยเนาะแม่มาเอาตัวนี่นนี่นี่นอนเลยเอาน่้าันแล้วไปใส่เลยได้ย่วเอได้ยวเมียเอามาตัวนั้นจะได้มือเจียนเฮยน้ำสีขึ้นกระบ o b นะกระหัวแก่เลยนะ แกละบอแกลวมันแบบหยาบระยับนจะเวิงนี้สี่อนเขาคืนกระสอบหยาบก็เอาไนยอดมันไดยูหยอดมันนะแม่เอามีดน้ามือนี่มันเด้แทงมันทั้งรูนมาเพียตายเพียมานจใส่เพียเพียมันลงหน่อไหมจริงจีอ้าอนนีมาบิเพืออรก็วานโนเบิงตะกอนนะมันถึงมยเ่นด้วยอุ้ยมันขาหมหน่กเนยปาดเอาซนไกัเนปาดเอา้กรูดตดเรื่องแบบเบิเออ เออเอาซอมาห่อได้ร้อนแก่แบยตังนี้นะได้ยู่ P R โน่นิไปูทุ่มาตัดอ้ให้บ้างๆคนซ้อมมันก่อนเรื่อง่องคพี่จัถือเพียเพียก็มอ ไม่โบเป็นยังบอว่าบเป็นขันๆวะไปหล่างออกมันกับั้นธรรมดาฮ่เอาอันนั้นเมาตัวน่อยอ่อนๆนี่ที่หนอขันหนออัออ่อนฮาเอาอันนั้นก่อนนะบ่มีบอกก่อนไปไปเบิ่งกี่มมนเกิดก่อนมูแล้วกัันมีมันเกิดก่อนยังไงส่น้ยังอเอนอกลกันมันไมาก็เฮปะาเฮ็ันเาเองีไรพี่้องเออ มีบ่บ่มีใส่ว่ะมันม่มีนนมีมัเป็นไผ่ได้มันเป็นกอไผ่ได้พี่น้องป้าอ้หักแล้วล้อยุ่่ว่าหมอน่อยปะได้เฮายังจิจักคันเดมมันยังจิจักอยู่หมยถึงผ่านถันเดจจักนดี่เฮากระอกถูบถูไปอีเมทับอกเขาขายหมูปกีป้า เนี๋เรบึงคือไเน่งันดบดทันทีได้บาจนบอกยัดเลยได้กวามสิจอนีมาบึงม่ีเมียเห็นยังนไหมอกน้องม่อกน้องม้อ่อนนะหรอตัวอ่อนนะอยังไม่เห็นคอนเทนต์อยู่นี่กูะบอึดนะเฮ้ยบ๊อึดตัวนคนก็มาคอนเทนต์เยคนเงาอะไรขเคร่อยคคอนเทนต์ขอเมนคอยสดยังก็อู่มนี้คอยไรอเงี โดยเอาฮะคนมาคอนเทนต์นำะบอมมึงมาเบิ่งตลาดกูก่อนเออมึงตลาดเป็นอะไรตลาดอยู่อ่าเขาว่าผักตลาดม้งตลาดกูนี่นะตลาดกูเองนี่นะตลาดแบบไรวะลูกค้ากูแต่ละมือเข้ามาแบบไร S <S พี่น้องอ่องขาเโากาสขั้นค่ายแห่งเดียวเดี๋ยวเป็นแต่ว่าอเีเมลไปเหลือกโทรศัพท์เอาเป็นอีพีหนาซับพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไหนเนาะแล้วทุกคนก็อยากเห็นโทรศัพท์อียงโต๊ะมอแตกอียงแนวไรเนาะเราทีว่าเราต้องการอยากไลฟ์นะไม่ใช่ติ้งเพื่อนโสนะพี่น้องมือนีกาแากดซับสกายกดไลค์กดแชร์ให้ซองอน้ำเนี้ยแล้วก็ขอฝากคุณได้ไลฟ์ทีโบกดศลขามโฆษณาฝากกดติดตามซ่องต,ตาดำสาวเราไต่น้าเนาะซึ่งว่าเขียนเป็นภาษาไทยเลยพี่น้องเดี๋ยวเนี้ยสิขืนซองไว้ให้เนาะ สบายดีสบายดีพี่น้องเจอกันลิปหน้าสิาพาไปไซส์เฮ็ดยัง,อ,งอีกเจอกันพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเออเอ,อเออแล้วก็ขอพวกคุณอีกเท่านึงเ้ยพี่น้องเด้ออาคลิปกรหันนออันอาย ทานเอฟซีบอกเพิ่นซื้อบุญอีหยังจักอย่างนี่แหละพี่น้องเพิ่นให้ซุปเปอร์แตงมาหาซิปเวลาลงเนี้ยนมก็ขอ,ขอขอบพระคุณได้หลายเด้อถ้าผู้ใดมีน้ำใจอยากช่วยสนับสนุนช่องเนมให้ไปหันมานี่ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เล็กๆน้อยๆก็สามารถกดปุ่มซุปเปอร์แตงให้เราให้เฮาหลายเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแห่งสนับสนุนกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ลาวไต่เฮาเนาะโอเค okay, พี่น้องบ๊ายบายมาใหม่ค่ะบ๊ายบาย